เราแนะนำว่าเพื่อนๆหาไม้แบบนี้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ คือถ้าเกิดเพื่อนๆไปซื้อหมูสับมาทำเลยอ่ะมันจะไม่อร่อยแบบนี้นะ มันต้องใช้เทคนิคนี้นะคะ มันหนึบมัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ แล้ววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำเซตอาหารสไตล์ฝรั่ง 3 in 1 ในแคปซูลแบบนี้เลยค่ะ ในแคปซูลก็จะประกอบไปด้วยสลัดผักเบอร์เกอร์ แล้วก็เฟรนช์ฟรายนะคะ บอกได้เลยว่าเซตแบบนี้วัยรุ่นชอบอย่างแน่นอนนะ ไม่ว่าจะไปวางขายตามตลาดนัด หรือว่าเอาโพสต์ขายตามแอปส่งอาหารต่างๆ ก็รับรองได้เลยว่าได้รับความนิยมอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดอยากรู้แล้วว่าทำยังไง กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วเข้าไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆทำเซตอาหารเช้ากันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับทำตัวส่วนของเบอร์เกอร์ก่อนเนาะ วันนี้เราจะใช้เป็นหมูสับครับ แล้วก็หมูชิ้นนะครับ เดี๋ยวหมูชิ้นตัวนี้เราจะมาหั่นแล้วก็จะมาปั่นให้ละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับ เกล็ดขนมปังครับ แป้งข้าวโพด หอมใหญ่ แอปเปิลครับ ผักสามสี เฟรนช์ฟราย พริกไทยเม็ด พริกไทยป่น เกลือ น้ำสลัด น้ำสลัดเราจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนเมื่อกี้ที่ให้ดูไปคือเอาไว้ทาบนตัวเบอร์เกอร์ของเรานะครับ ส่วนตัวนี้ทำเป็นสลัดนะครับ เนย ซอสมะเขือเทศ ออริกาโน แล้วก็ชีสแผ่นครับ และที่ขาดไม่ได้เลยคือ ตัวขนมปังนะครับ ขนมปังเบอร์เกอร์นะครับ เป็นก้อนเล็กๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับ เราจะมาโขลกพริกไทยนะครับ เอาประมาณนี้นะครับ เพราะว่าพริกไทยเม็ดของเรานะครับ จะช่วยเพิ่มรสชาติและก็เพิ่มกลิ่นให้มากขึ้นด้วยนะครับ ถ้าเกิดใช้เป็นพริกไทยป่นอย่างเดียวเลยนะครับ มันจะรสชาติจะไม่หอมเท่านะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้พริกไทย2อย่างรวมกันนะครับ วันนี้เอาประมาณนี้พอนะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาหั่นหมูกันครับ แค่หั่นให้ชิ้นเล็กลงหน่อยนะครับ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนครับ จากขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำการหั่นหอมใหญ่ครับ เราจะใช้แค่เศษ1/4ลูกพอนะครับ เสร็จแล้วเราก็สับครับ เอาให้ได้ประมาณนี้พอนะครับ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาทำการหั่นแอปเปิลครับ แอปเปิลเราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาหั่นแอปเปิลให้เป็นเต๋าเลยนะครับ หลังจากที่เราหั่นแอปเปิลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานำแอปเปิลที่เราหั่นครับมาแช่ในน้ำเกลือนะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการทำสลัดนะครับ อันดับแรกครับ ให้เรานำผัก3สีนะครับ มาใส่ในภาชนะครับ ตามด้วยแอปเปิลที่แช่น้ำเกลือนะครับ ให้เรามากรองน้ำออกนะครับ แล้วก็ใส่ภาชนะได้เลยครับ เสร็จแล้วใส่น้ำสลัดครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สลัดผักของเรานะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาทำการปั่นหมูกันเลยนะครับ นี่คือตัวหมูที่เราเตรียมไว้นะครับ หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปได้เลยครับ เราก็ปั่นแบบไม่ต้องละเอียดมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีรสสัมผัสของหมูเนาะ เราไม่ได้เอาไปทำหมูเด้งนะครับ เราจะมาทำเบอร์เกอร์เนาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากเราพักใส่ถ้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาใส่หมูสับตามครับ แล้วก็พริกไทยครับทั้ง2ชนิดเลยนะครับพริกไทยป่นกับพริกไทยโขลกนะครับ เกลือครับเกลือนิดหน่อยเสร็จแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วให้เราใส่หอมใหญ่ครับ ก็จะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับพอเสร็จแล้วเราก็เอาเอ็มแรปไว้ครับแล้วก็นำไปเข้าพักไว้ในตู้เย็นได้เลยครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาทอดเฟรนช์ฟรายกันเลยนะครับเคล็ดลับในการทอดเฟรนช์ฟรายนะครับว่าจะทอดยังไงให้กรอบนะครับก็คือเราต้องทอด2ครั้งนะครับซึ่งครั้งแรกนะครับเราจะทอดด้วยไฟกลางไปทางอ่อนเนาะรอให้น้ำมันร้อนครับเสร็จแล้วเราทำการหยิบเฟรนช์ฟรายมา1แท่งครับเอามา test ดูนะครับต้องรอให้มันลอยขึ้นมาก่อนนะครับ อย่างนี้คือได้แล้วทีนี้เราก็ใส่ทอดได้เลยครับ ไม่ต้องไปเขี่ยเขาบ่อยนะครับให้เขาแบบลอยขึ้นมาเองนะแค่คอยพลิกๆกลับด้านไม่ให้มันติดกันแค่นั้นก็พอครับเกลี่ยๆมาแค่นี้พอนะครับ อย่าเพิ่งให้เขาเปลี่ยนสีมากนะครับถ้าเกิดเปลี่ยนสีมากรอบต่อไปที่เราไปทอดตัวเขาจะสีคล้ำและไม่น่าทานเลยนะครับเอาประมาณนี้พอนะครับทีนี้เราปิดแก๊สได้เลยครับแล้วก็ตักขึ้นไปพักไว้ในตะแกรงไว้ก่อนครับ ทีนี้เราก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนครับแล้วก็รอให้ตัวเฟรนช์ฟรายรอบนี้เย็นตัวลงก่อนนะครับพอเย็นตัวลงเสร็จแล้วทีนี้เราค่อยมาทอดรอบที่2ต่อได้เลยครับ เฟรนช์ฟรายของเราเย็นตัวลงเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะมาทอดรอบที่2กันเลยนะครับ test ก่อนครับ1ชิ้น ได้แล้วครับประมาณนี้นะแล้วก็ทอดส่วนที่เหลือลงไปได้เลยครับ ใช้ไฟกลางทอดนะครับอย่าใช้ไฟแรงนะถ้าเกิดไฟแรงมันจะไหม้ก่อนนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับเกลี่ยๆไม่ให้มันเกาะติดกันนะครับ หลังจากที่เราทอดไปแล้วนะครับเป็นเวลาประมาณสัก5นาทีได้นะครับทีนี้ตัวเฟรนช์ฟรายของเราเริ่มแข็งแล้วนะครับสีก็เริ่มเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็ทำการตักขึ้นได้เลยนะครับอย่าให้สีมันเข้มมากกว่านี้นะครับเพราะว่าพอเวลาเย็นตัวลงสีจะเข้มขึ้นอีกมันจะดูไม่น่าทานนะครับ จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับแล้วทีนี้เราก็ไปพักไว้บนตะแกรงได้เลยครับ แต่ขั้นตอนต่อไปเราจะมาผัดหอมใหญ่ที่เราเหลือไว้เมื่อกี้นะครับใส่เนยลงไปครับตามด้วยหอมใหญ่ครับผัดให้หอมเลยนะครับ และนี่คือตัวหมูสับที่เราหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วให้เรานำหอมที่เราไปผัดกับเนยเมื่อกี้เอามาใส่ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ หลังจากเราคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเรามาใส่แป้งข้าวโพดนะครับ ตามด้วยเกล็ดขนมปังครับ ทีนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยครับ สำหรับวิธีการปั้นก้อนหมูนะครับก็คือให้เราหยิบหมูขึ้นมาครับหยิบมาประมาณนี้นะครับก้อนหนึ่งประมาณ25 กรัมนะครับบี้ให้มันแบนๆหน่อยเนาะ ลักษณะประมาณนี้ครับ และทีนี้เราก็ปั้นส่วนที่เหลือให้ไปให้หมดเลยครับ และนี่คือตัวเบอร์เกอร์ของเรานะครับเราทำออกมาแล้วได้21ลูกนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปดูวิธีการ grill กันเลยครับ สำหรับวิธีการ grill เบอร์เกอร์ของเรานะครับก็คือให้เราใส่เนยลงไปครับใช้ไฟกลางนะครับพอเนยละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ตัวเบอร์เกอร์ของเราลงไปครับ สักพักเราก็พลิกกลับด้านครับ เสร็จแล้วเราก็มาพักไว้บนถาดเลยนะครับ และนี่คือขนมปังเบอร์เกอร์ที่เราเตรียมไว้นะครับ เราซื้อมาเสร็จปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้นะไม่ได้ผ่ามาให้นะครับให้เราทำการผ่าครับ ผ่าให้ขาดไปเลยนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครมีมีดตัดขนมปังได้ก็ดีนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็อย่างนี้ก็ได้ครับแต่ก็ระวังมือด้วยนะครับ และนี่คือขนมปังของเราที่เราทำการผ่าเสร็จเรียบร้อยทุกอันแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับให้เราตั้งกระทะครับแล้วก็ใช้เนยที่ติดอยู่กับกระทะเนี่ยครับเอามานาบกับขนมปังเนาะนาบอย่างเงี้ยครับ ให้มีเนยติดอยู่นิดหน่อยนะครับ ใช้นาบลงไปได้เลยนะครับ จะประมาณนี้นะครับเอาละครับนี่คือตัวขนมปังที่เรากิวเรียบร้อยแล้วนะครับก็ด้านในก็จะกรอบๆหน่อยนะครับส่วนด้านหน้าที่จะเห็นเป็นเงาๆเนี้ยคือเราก็จะเอาตัวเนยที่เหลือที่ติดกับปลายไม้เนี่ยครับมาแต้มๆหน่อยนะมันก็จะเพิ่มความหอมให้กับตัวขนมปังเราได้ครับแล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาทำซอสพิซซ่ากันเลยนะครับวิธีการทำซอสพิซซ่าง่ายมากเลยครับก็คือเราเตรียมซอสมะเขือเทศมานะครับพร้อมกับออริกาโน่ครับตามความชอบเลยนะครับอันนี้เราใส่ไปประมาณนี้ก่อนนะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันครับ เรียบร้อยแล้วครับซอสพิซซ่าของเราครับแล้วเดี๋ยวต่อไปเราไปดูวิธีการจัดแต่งได้เลยนะครับ
และนี่ก็เป็นวัตถุดิบนะคะที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยขนมปังเบอร์เกอร์นะคะไส้เบอร์เกอร์ ผักที่เอามาเตรียมใส่ในเบอร์เกอร์นะคะ สลัดแอปเปิลและเฟรนช์ฟรายค่ะ เอาละค่ะทีนี้เราก็จะมาประกอบร่างกันแล้วนะคะ เราจะเอาตัวขนมปังเบอร์เกอร์ที่เราได้ grill ไว้แล้วนะคะ เอามาทาด้วยซอสนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าเรามี2ซอสเนาะก็จะมีเป็นซอสพิซซ่ากับซอสสลัดนะคะ ซึ่งซอสสลัดเนี่ยเราเคยสอนไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันด้วยซอสพิซซ่าเลยนะคะ เราก็จะเอาซอสพิซซ่าเนี่ย มาทาลงบนขนมปังนะคะ แล้วเราก็จะเอาผักนะคะมาใส่นะคะ ซึ่งเราก็จะเอาตรงโคนเนี่ยมาวางก่อนนะคะ แล้วก็เอาตรงฝั่งที่เป็นใบเป็นสีสวยๆเนี่ยมาวางสลับด้านกันเนาะมันจะได้แบบมีส่วนที่แพรมออกไปเนี่ยเป็นสีเขียวนะคะ ถ้าเกิดว่าตรงก้านที่เป็นสีขาวๆแพรมออกไปมันจะดูไม่สวยเท่าสีเขียวนะ หยอดด้วยซอสอีกนิดนึงนะคะ มันจะได้เข้มข้นเนาะ แล้วเราก็จะเอา patty หรือว่า ไส้เบอร์เกอร์นะคะมาใส่ไปนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะทำเป็นแบบเบอร์เกอร์หมูธรรมดาก็คือเอาตัวขนมปังด้านบนเนี่ยมาปิดได้เลยนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบชีสด้วยนะแล้วเราก็จะเอาตัวน้ำซอสนะคะเอามาวางให้มันแบบเยิ้มๆออกมาข้างนอกหน่อยนะนี่ ให้คนซื้อมองเห็นนะคะแล้วก็ตัวชีสนะคะ1แผ่นเนี่ยเพื่อนๆจะหั่นเป็น4หรือหั่นเป็น6ชิ้นก็ได้นะคะเราก็เอามาวางแบบนี้เนาะให้มันแลบมานิดนึงอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวชีสเบอร์เกอร์นะคะชีสเบอร์เกอร์มินิของเรานะคะแต่ว่าตัวนี้เราใช้เป็นซอสพิซซ่านะมันก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งนะคะแต่ว่าใน1แพ็กเกจเนี่ยเราควรจะมี2รสชาติเพื่อให้ลูกค้าเลือกนะคะดังนั้นเดี๋ยวเราจะทำอีก1รสชาตินั่นก็คือใช้น้ำสลัดแทนค่ะ วิธีการก็เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเราก็จะเปลี่ยนตัวซอสนิดนึงนะคะอันนี้มันก็จะออกหวานๆเปรี้ยวๆนะเอาตัว patty มาโบ๊ะใส่นะคะแล้วก็วางแผ่นชีสค่ะซึ่งอันเนี้ยแผ่นชีสน่ะมันเพิ่งเอาออกจากตู้เย็นนะมันเลยดูแบบแข็งกระดกกระดกนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะให้มันไหลเยิ้มดูน่าทานเนี่ยก็อาจจะเอาไปเวฟสักแป๊บหนึ่งก็ได้เนาะก็จะได้มินิเบอร์เกอร์มา2อันแบบนี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาวางซ้อนกันนะคะแล้วก็เอาไปใส่ในแก้วจัดเป็นเซตอาหารเช้าแบบฝรั่งนะคะและนี่ก็จะเป็นลักษณะของชุดอาหารแคปซูลนะคะที่เราจะทำในวันนี้นะคะข้างล่างจะเป็นสลัดนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเบอร์เกอร์นะคะมี2รสชาติเนาะก็จะมีเป็นเบอร์เกอร์น้ำสลัดแล้วก็น้ำซอสพิซซ่านะคะแล้วก็ข้างบนจะมีเฟรนช์ฟรายนะคะซึ่งเฟรนช์ฟรายสูตรนี้กรอบนานนะสามารถที่จะวางเอาไว้อย่างนี้นะคะขายเป็นเซตแบบนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวต้นทุนเราจะบอกไว้ข้างใต้คลิปนะแล้วก็เพื่อนๆก็สามารถไปบวกกำไรได้เองเลยนะคะเอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวจะลองมาจัดให้เพื่อนๆดูแบบสดๆเลยนะคะอันดับแรกเลยนะเราจะใส่เป็นผักลงไปก่อนนะคะก็ตัดเอาตรงก้านๆนะเพราะว่าตรงก้านเนี่ยมันจะแข็งแรงนะคะมันจะช่วยพยุงของไว้ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่สลัดค่ะ ใส่สลัดแค่สัก2ช้อนก็พอนะคะทีนี้ก็มาใส่ผักอีกชั้นหนึ่งนะคะซึ่งชั้นตรงนี้เราก็จะใส่ทั้งที่เป็นสีขาวแล้วก็สีเขียวนะคะมันจะได้ช่วยกันพยุงเนาะในส่วนของตัวเบอร์เกอร์นะคะเพื่อนๆอาจจะใส่ลงไปเลยก็ได้นะแต่ว่าเราแนะนำว่าเพื่อนๆหาไม้แบบนี้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นนะคะอันนี้เราใช้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นเบอร์6แบบผอมนะคะจริงๆมันคือไม้หมูสะเต๊ะอ่ะ เราก็จะมาเสียบลงไปแบบนี้นะคะ นี่ก็จะใส่ลงไปทั้ง2อันเลยนะคะถามว่าทำไมถึงจะต้องเสียบด้วยไม้เสียบลูกชิ้นนะคะเพราะว่าพอมันไปอยู่ในแก้วแล้วอะแก้วมันมีลักษณะแบบค่อนข้างจะแบบพอดีมากๆเลยนะคะอาจจะทำให้ดึงตัวเบอร์เกอร์ขึ้นมายากแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ไม้แบบนี้นะคะเราก็จะดึงตรงไม้เนี่ยขึ้นมาได้เลยเนาะ นี่นะคะเราก็ใส่ไปแบบนี้ พอใส่ตัวเบอร์เกอร์ไปเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็จะมาใส่เฟรนช์ฟรายค่ะจะได้เป็นการปิดไม้ข้างบนด้วยนะ เพื่อนๆได้ยินเสียงกรอบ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 เลยไหมคะคือเฟรนช์ฟรายเราอ่ะเราใช้วิธีทอด2รอบนะคะมันก็เลยจะกรอบนานนะโอเคก็ใส่เฟรนช์ฟรายประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับเซตเบอร์เกอร์อาหารสไตล์ฝรั่งของเราค่ะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเบอร์เกอร์แคปซูลของเรานะคะหรือจะเรียกว่าเป็นชุดอาหารสไตล์ฝรั่งก็ได้นะคะเพราะว่าจะมีครบเลยเนาะทั้งสลัดเบอร์เกอร์แล้วก็เฟรนช์ฟรายค่ะ 3 in 1 กันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวจะลองมาชิมให้เพื่อนๆดูนะคะแต่ว่าอันนี้มันน่ารักอ่ะขอชิมที่อยู่ข้างนอกให้ดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นไงบ้างค่ะ หอมมากๆอ่ะคือตัว patty หรือว่าไส้ของมันนะหอมมากกลืนไปน่ะหอมแบบบอกไม่ถูกอร่อยมากเลยมันมีความมันๆเข้มข้นนะคะแต่ว่าเวลาเพื่อนๆทำขายเนี่ยอาจจะต้องแบ่งเป็น2ราคานะก็คือแบบใส่ชีสกับแบบไม่ใส่ชีสนะคะ เห็นไหมว่าพอเราเอาใส่ไม้แบบนี้นะคะเห็นไหม มันก็ดึงขึ้นมาง่ายๆเลยนะคะ คือถ้าเกิดเพื่อนๆไปซื้อหมูสับมาทำเลยอ่ะมันจะไม่อร่อยแบบนี้นะมันต้องใช้เทคนิคนี้นะคะมันหนึบมันแบบบอกไม่ถูกต้องไปลองทำดูนะ
Okay.
ตัวซอสพิซซ่านะคะเข้มข้นทั้งๆที่แบบไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ <laughs> แต่เดี๋ยวเพื่อนๆถ้าเกิดอยากรู้ว่าเราใช้ซอสพิซซ่ายี่ห้ออะไรก็ตามไปถามได้ในแฟนเพจของเชฟแว่นนะคะเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะเพราะว่าในกลุ่มเดี๋ยวจะโพสต์ยี่ห้อให้ค่ะถ้าเพื่อนเอาไปตั้งที่ร้านแบบสมมุติว่าเพื่อนอาจจะขายพวกน้ำอยู่แล้วขายชากาแฟอยู่แล้วเนี่ยเอาแบบนี้ไปตั้งเสริมนะโหบอกได้เลยว่าจะได้รับความนิยมมากๆนะคะรวมถึงถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะโพสต์ขายตาม Facebook หรือว่าตามแอปส่งอาหารนะก็มีโอกาสที่จะขายดีอย่างแน่นอนนะคะสำหรับใครที่อยากไปทำขายจริงๆนะแล้วก็อยากได้รูปสวยๆเอาไว้ไปโพสต์รับออเดอร์นะคะก็ตามไปได้ที่ Facebook Fanpage ของเรานะคะเราใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างใต้คลิปแล้วนะไปที่ Facebook Fanpage นะคะดาวน์โหลดรูปไปใช้ได้เลยเราอนุญาตให้ใช้ฟรีไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพพิเศษสำหรับคนดู channel เรานะคะขอแค่อย่างเดียวคือมาคอมเมนต์บอกเรานิดนึงค่ะว่าขออนุญาตเอารูปไปใช้เท่านี้ก็ได้แล้วล่ะค่ะปิดท้ายกันนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะลองมาชิมเฟรนช์ฟรายให้ดูนะคะว่าอันนี้ทอดมาแบบเกือบชั่วโมงแล้วนะเพราะว่าหลังจากทอดเสร็จก็กว่าจะมาจัดเรียงพวกนี้เสร็จนะคะก็นานเลยเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่ายังกรอบอยู่หรือเปล่าค่ะ ไม่ต้องพูดอะไรมากนะคะให้เสียงมันเล่าเรื่องแล้วกันและถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้เราทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชมแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ